สวัสดีค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะ วันที่ เก้า ถึง สิบห้า กันยายนดวงจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังกดแชร์เป็นกำลังใจ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook Somma Taro อย่าดื้อ อย่าใจร้อน ความมั่นใจ ความอยากที่จะพิสูจน์ตัวเอง อยากจะท้าทายนู่นนี่ต่างๆดี เพราะว่าการมองปัญหา การมองอุปสรรคเป็นเรื่องที่ท้าทาย เป็นสิ่งที่ดี แต่บางเรื่องเรายังไม่เก่ง เรายังไม่ฉลาด หรือเรายังไม่แน่จริง อย่าใจร้อน ปรึกษาหารือผู้ใหญ่ ขอคำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ก่อน สัญลักษณ์ของไพ่เด็กถือดาบเนี่ย บางทีดื้อรั้นมากไป ใจร้อน เอาแต่ใจ ไม่ก่อเกิดประโยชน์ การทำงานอาจจะต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ มีคนพร้อมช่วยเหลืออยู่แล้ว มีคนให้ความร่วมมือดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าอวดดี การตื่นเต้นตื่นตัว อยากจะประสบความสำเร็จค่อนข้างโดดเด่น ในสัปดาห์นี้เนี่ย ข่าวดีในเรื่องของงานค่อนข้างมีความเจริญก้าวหน้า อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปัญหาค้างคาอะไรใดๆ ไพ่ The World จะช่วยเหลือเกื้อกูลให้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นไม่ดื้อนะคะ ช่วงนี้อาจารย์จะไม่ค่อยโชว์ไพ่นะ เพราะว่า TikTok มันจะชอบ report ไพ่บางอันที่มันมันจะแก้ผ้านะ อันนี้ก็พูดตามไพ่ที่ปรากฏกันละกัน แต่จะไม่โชว์ไพ่ เอาเป็นว่าเรื่องงานไม่ดื้อรั้น ไม่ใจร้อน ไม่อวดดี มีคนช่วยเหลือเกื้อกูล ตัวคุณเองมีโอกาสประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า แล้วมีเรื่องของการเฉลิมฉลองปัญหาอะไรที่คาราคาซังอยู่ เคลียร์ได้เคลียร์จบปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ สำหรับธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้อาจจะต้องหาแนวร่วม ยังไม่ต้องรีบร้อนขยับขยาย เคลียร์อะไรเก่าๆให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน แล้วค่อยวางแผนกันใหม่ ในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่ คนวันจันทร์เนี่ย เหมือนเด็กไม่รู้จักโต ช่วงเนี้ย อยู่ดีๆก็เจ้าอารมณ์ อยู่ดีๆก็ง้องแง้ง อยู่ดีๆก็อะไรไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างี่เง่าจนทำให้เราเป็นคนไม่มีเหตุผล หรืออย่าขี้หึง อย่าระวัง อย่าระแวง ไพ่ไม่มีอะไรเลย ความหมายไพ่ยังเป็นไปในทิศทางที่ดี รักกันดี แต่ด้วยอารมณ์ ด้วยเคมี หรือด้วยอะไรต่างๆ ช่วงนี้ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจ หรืออยู่ดีๆมันมีเรื่องให้แบบ อยู่ดีๆก็ระแวงอ่ะ อยู่ดีๆก็จิตตกคิดเยอะ เพราะฉะนั้นไม่ต้อง ไม่ต้องคิดเยอะ สัญลักษณ์ของไพ่ The World ความรักดี ช่วยเหลือเกื้อกูลและเอื้ออาทรกันดี อย่าคิดมาก สำหรับคนโสด คนใกล้ตัว คนใกล้ตัวอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกัน อยู่ดีๆความแบบความใกล้ชิดอะสถานะเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน ช่วยเหลือกันดูแลกัน แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะซาบซึ้งน้ำใจทำไมดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย จะมีความรักที่เกิดจากความช่วยเหลือเอื้ออาทรสำหรับการเงินดี แต่ช่วงนี้เวลาใครห้ามใครบอก อย่าลงทุนนะ ระมัดระวังถูกหลอกถูกโกงนะ เฮ้ยดูดีๆนะ มันจะเสียหายนะ ฟังคำแนะนำของคนอื่นบ้าง จะได้ไม่เสียเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือจะได้ไม่เสียเงินไปเพราะความดื้อรั้นของตัวเรา การงานก้าวหน้า การเงินก็ดีขึ้น สัญลักษณ์ของไพ่ The World สัญลักษณ์ของไพ่สามไม้เท้า กินดีอยู่ดี สัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ แสดงว่าการเงินมีกินมีใช้ไม่ติดขัด โชคลาภมีอยู่บ้าง มาจากผู้หญิงร่างท้วม ใครอยากซื้อหวยซื้อได้เลย แต่เน้นไปที่เรื่องของผู้หญิงร่างท้วม อาจจะเป็นคนที่ผิวสองสี แต่บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วเงินเดือนเพิ่ม หรือบางคนไปติดต่อเจรจาประสานงาน ปิดจ็อบได้ ปิดดีลได้ ได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์ ได้คอมมิชชั่น มันเลยทำให้สภาพคล่องทางการเงินดี ช่วงนี้นอกจากเรื่องของอารมณ์ที่เตือนไปแล้ว ระมัดระวังอาหารการกิน น้ำหนักตัวจะขึ้นนะ น้ำหนักตัวจะขึ้น อาจจะทำให้คุณเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน โรคความดัน แล้วก็โรคหัวใจ อันนี้ต้องตรวจค่าน้ำตาล ตรวจค่าคอเลสเตอรอลนิดนึง ส่วนใครที่มีกรรมพันธุ์เป็นเบาหวานกับหัวใจ อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดี ออกกำลังกายบ้างนะ ให้เลือดลมมันได้สูบฉีด ให้ร่างกายมันได้เอ็กซ์ไซส์สักหน่อย ขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวง ย้ำขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวง แล้วก็ช่วงนี้ ถ้ามีโอกาส แก้เคล็ดเสริมดวง ตื่นเช้าใส่บาตรนะ ใส่บาตรด้วยอะไรก็ได้ แต่อยากให้เป็นอาหารนะ อยากได้เป็นอาหารโดยเฉพาะอาหารปรุงสุก สามวันติด แล้วกรวดน้ำอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร สิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจจะประสบความสำเร็จสมบูรณ์แบบเตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลย สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook Somma Taro ค่ะ